นี่มาดู ปั๊บ ตอนนี้เรามาดูรถนะฮะเป็นหม้อน้ำใบแรกของโลก <laughs> ตอนนี้เรามารับลูกรักแล้วนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่บางมดเรซซิ่งแล้วก็ต้องเป็นแน่นอนที่สุดหม้อน้ำใบแรกของโลก กับเจ้า Aprilia SR GT 200นะต้องบอกเลยเฮีย ขอบคุณคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นลูกแรกของโลก
ลูกแรกเลยครับ
เนาะ
ลูกแรกเลยที่เคยทำนะครับ รุ่น Aprilia
เพราะฉะนั้นชาว Aprilia จะมีหม้อน้ำซิ่งแล้ว
มีแล้วก็ กว่าจะทำแบบ fitting ได้ก็โอเคละ
อ่ะฮะ
แก้ไปสองรอบ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่สนใจเรื่องของหม้อน้ำซิ่งมีแน่นอน
มีแน่นอนแล้วครับ
สำหรับ Aprilia
Aprilia
รอบนี้ไม่นานดีใจมาก
<laughs> รอบนี้จะบอกก่อนว่า
<laughs>
หม้อน้ำอ่ะ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าสเปคของมันเราต้องสร้างใหม่หมดเลย
อ่ะฮะ
คือแกะบล็อกใหม่แล้วก็ไส้ที่มีอยู่ก็ใช้ไม่ได้ ที่เรามีอยู่อ่ะ
อ่ะฮะ
ก็เลยต้อง
สั่งใหม่
ผลิตไส้ขึ้นโดยเฉพาะ Aprilia เลย
อุ้ยฟังแล้วขนลุกขึ้นมาทันทีเลยเฮีย
ปวดท้องก่อนนะ
<laughs> ก็คือพูดง่ายว่าไส้ก็เปลี่ยนใหม่
ไส้เปลี่ยนใหม่จะใช้กับอะไรไม่ได้เลย
อ่ะฮะ
เพราะว่าด้วยความสูงความกว้าง มันจะ ผิดกับรุ่นอื่นหมดเลย ไม่งั้นมันก็จะใส่พวกบังลมหรือจุดยึดอ่ะ มันจะลำบาก เราเลยสร้างโดยเฉพาะ
อืม
Aprilia เลย
ข้อดีบางคนอาจจะถามว่าแล้วข้อดีของเขาคืออะไร
ข้อดีของมันก็คือ เราจะ ที่ได้มาก็คือความหนา แล้วจุน้ำได้เยอะ มันก็จะเย็นกว่าโดยปกติ
เพราะฉะนั้นคนที่ใช้รอบสูงๆก็สบายใจได้ละ
สบายใจได้
เพราะฉะนั้นใครที่ ใช้รอบสูงๆนะบอกเลยไม่ต้องกลัวละตอนนี้สำหรับสาย SRGT 200 นะมีแล้วนะฮะหม้อน้ำจากบางมดเรซซิ่งบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวใบแรกของประเทศไทยใบแรกของโลกเลยแล้วกัน ที่บางมดเรซซิ่งทำให้เลย
ครับผม
นี่ฮะกำลังประกอบอยู่ นี่เป็นไงล่ะ จุดตำแหน่งเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ แค่ขันน็อตออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแปลงของแปลงขา
ไม่ต้องแปลงอะไรครับ แค่ขันออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมประมาณนี้
ขาเขอใส่ได้เหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่ เพราะว่าเราดีไซน์กว่าจะได้ตำแหน่งที่มันพอดีก็สองสามรอบเหมือนกัน
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นนี่ครับกำลังประกอบแล้ว
ประมาณนี้
ใครที่สนใจนะสายชาว Aprilia นี่ครับฝาครอบใส่ได้ไหมเฮีย
ฝาครอบเดี๋ยวกำลังเช็คอยู่น่าจะได้ครับ ประมาณนี้
เฮ้ยอย่า
ได้ครับได้เนี่ย
<laughs>
ได้ครับผม
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่หมกเลยเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ภายใต้การหมกจะมีโลโก้นี่เห็นไหมโลโก้อะไร บางมดเรซซิ่งนี่การันตีของแท้
ใช่เพราะพวกนี้มันหนาขึ้นมา
เพราะฉะนั้น
กว่าเดิมพอสมควร
ก็ใครที่สนใจก็ติดตามกันเร็วๆนี้
ใช่ครับใครที่อยากไป
ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ใช่ครับ
นี่ฮะว้าเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวต้องรีบอะไรนะไป modify ต่อ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมจะพาน้อง SRGT ผมไปใส่ ชุดกันล้มโลบง roll bar ใส่ปงใส่ปี๊บ ลูก
อันนี้ไว้ลากเจ็ตสกีใช่ไหมนะฮะ
เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ก๊อฟ ไปส่งตามที่เดิมนะ ส่งอีกร้านหนึ่ง roll bar แน่นอนนี่ ว้าวเป็นไงล่ะ เฟี้ยวปะล่ะนี่ บอกเลยนะ ของมันต้องมี สุดจริง ๆ บอกเลยว่า very good มาก ๆ งานเนียนๆแจ่มๆ บอกเลย ใส่เป๊ะ ใส่เป๊ะ โอ้นี่พี่ลอกกาวยึดเกลียวให้ผมด้วย โหดเกิน กลัวผมขี่หลุดอะเนี่ย
อันนี้มันที่ใส่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นคอหม้อน้ำเราใช้เป็น CNC แล้วเราไม่ใช้เป็นคอปั๊มแบบทั่วๆไป
อ๋อ แล้วมันดีกว่ายังไงครับ
มันดีกว่าตรงที่ว่าทนกว่าแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มันเป๊ะ100%คือสมมติว่าเป็นคอปั๊มอ่ะมันก็มีการปั๊มมามันมีหลายบริษัทหลายโรงงานที่ปั๊มแต่อันนี้เราสร้างจากที่นี่เลย แล้วก็มันเป็นงานที่พรีเมียมประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เรียบร้อยแล้วสาย SRGT 200 ที่ใครอยากได้หม้อน้ำซิ่ง ไว้เดินทางไกลแบกหนัก แบกปงแบกปี๊บไม่ต้องกลัวละ มีหม้อน้ำซิ่งให้เรียบร้อยนะ ขอบคุณครับเฮียครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปเดินทางกันต่อไปเสริมหล่อให้ลูกรักกันหน่อยดีกว่า Let's go กันเลยดีกว่าครับ ไป